ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะวันนี้ก็ มาทำคลิปเนาะในช่วงสายๆนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนาะก็มีภารกิจนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับหลังจากหวยออกให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เลยมาทำในช่วง สายๆนะครับซึ่งก็ วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายน หกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ กลุ่มตัวเลขเนาะกลุ่มตัวเลขที่ลุกให้ไปเนาะ ถึงแม้ว่าจะ หลุดไปเนาะแต่ตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับยังมีอยู่หนึ่งคู่เนาะที่เข้านะครับก็คือ ศูนย์สี่เนาะ เข้าศูนย์สี่ก็ถือว่าสูตรยังเดินนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางให้พี่น้องได้รับชมเนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้ก็ยังใช้ได้เนาะนำมา วิเคราะห์ให้พี่น้องได้ได้ได้รับชมต่อได้เนาะซึ่งก็เป็นสูตรที่ ลุงใช้มา ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเนาะ ถือว่า ยัง ใช้ได้ตลอดไปอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะหลุดไปบ้างแค่งวด งวดสองงวดเนาะ ก็ถือว่ายังเป็นสูตรมาตรฐานกันอยู่เนาะส่วนลักษณะของสูตรเนาะหรือว่ากลุ่มตัวเลขนะครับที่จะได้ในการวิเคราะห์จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับช่องที่หนึ่งก็คือ ได้ศูนย์ ช่องที่สองก็คือห้า ช่องที่สามได้สอง แล้วก็ช่องที่สามอ่าช่องที่สี่เนาะ ได้สามนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ศูนย์ ศูนย์ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเก้านะครับ แถวที่สองห้าห้าแล้วก็หก ฝั่งนี้เป็นสี่ แถวที่สามสองสองแล้วก็สาม สามตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ สามสามแล้วก็สี่ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นสองนะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับอ่าซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับอ่าลุงตั่นก็จะ พิจารณา กลุ่มตัวเลขในตารางครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นหนึ่งรองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งเนาะ ชอบหนึ่งรูดหนึ่งชอบสองรูดสอง นะครับ ต่อไปก็ มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็ ลุงตั่นก็จะจับ คู่นะครับ ผลลัพธ์ในตารางเนาะวางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่ อยู่ในลำดับที่ น้อยขึ้นไปเนาะมาเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง สองสอง สองสาม สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง แล้วก็เก้าห้านะครับ อ่าก็ได้มาครบเนาะทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับต่อไปก็จะ มาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลข ในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะอ่าโดยใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ โดยลุงตั่นจะเน้นให้ หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่ง ของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่หนึ่งที่สองเนาะแถวที่หนึ่งที่สองคู่ ตรงกลางนะครับนะคือคู่นี้เนาะ ศูนย์ห้านะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่สามที่สี่ สามที่สี่เนี่ยคู่ ซ้าย นะครับ นี่เนาะ อ่าต่อมาเป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่เหมือนกันเนาะคู่ตรงกลางนะครับ นี่เนาะสองสามนะครับอ่าต่อมาก็ เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองในคู่ ซ้ายไปขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับ สี่หนึ่ง อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะก็เป็นแถวที่ อ่าที่หนึ่งที่สองเหมือนกันเนาะตรงกลางเยื้องไปขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ ห้าหนึ่ง นะ อ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ อ่าลุงตั่น วงให้นะครับหรือว่าเน้นให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า หนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ก็มาดูหลักร้อยเนาะ อ่าหลักร้อยนะครับสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนเนาะลุงตั่นให้ อ่าหลักร้อยอยู่ที่ สี่เนาะ สี่กับหนึ่งนะครับ อ่าเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ในรอบนี้นะครับ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่ได้นี่อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แต่ก็มีบาง บางคู่เนาะที่มีกลุ่มตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งก็ มีช่องทางเนาะในการที่จะวางเป็นเลขเบิ้ลให้กับพี่น้องได้ได้รับชมกันได้อยู่เนาะก็แล้วแต่การเทียบ สถิตินะครับซึ่งก็ ปรากฏว่าเนาะ จากการเทียบสถิติแล้วเนาะลุงก็ได้วางเบิ้ลไว้ให้หนึ่งคู่นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าสถิตินั้นออกมาเป็นในลักษณะนั้นนะครับก็ให้พี่น้องได้ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ